รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากค่ะ
ที่ห้องประชุมวอลลุ่มชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากพร้อมด้วย คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยที่ประชุม ได้ร่วมกันเลือกประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก แทนตำแหน่งที่ว่างอยู่ อีกทั้งพิจารณากรอบและอำนาจหน้าที่คณะอนุกรรมการประจำอำเภอ พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการประจำอำเภอ เพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก และพิจารณาร่างประกาศการกำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้ง นอกจากนี้ที่ประชุมได้ดำเนินงานการแต่งตั้งคณะกรรมการประสานงาน เป็นผู้ช่วยเหลือในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก